ตรวจมวลกาย โลหะหนัก เคมีในเลือด ฟรีกับไทยประกัน
จะรู้ได้ยังไงว่าในเลือดมีเคมีและโลหะหนักตกค้าง
สารเคมีทำให้เราแก่จริงเหรอ
สารเคมีและโลหะหนักทำให้เราเป็นมะเร็งจริงเหรอ
สนใจไหมคะ ตรวจฟรีกับไทยประกัน 3 ชั่วโมงรู้เรื่องเลย
ฮะ จริงเหรอ ป่ะไปตรวจกัน
รู้ไหมคะว่าสารเหล่านี้มาจากไหนบ้าง
สารปรอทโลหะหนักมาจากอาหารทะเล
สารตะกั่วและอลูมิเนียม พบได้ในท่อประปาที่เราใช้น้ำกันอยู่ทุกวัน ยาฆ่าแมลงในผักและผลไม้ สุดท้ายในหม้อก๋วยเตี๋ยวที่คนไทยเราชอบรับประทานกันเป็นประจำ
สารหนูมาจากยาสมุนไพรและยาฆ่าแมลงที่ตกค้างอยู่ในผลไม้
สุดท้ายตัวร้ายแคดเมียม คือสารพิษที่ตกค้างอยู่ในน้ำและดิน เช่นน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน
และรู้ไหมคะว่าเคมีและโลหะเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายช่องทางไหนบ้าง
ทางปากและน้ำที่เราดื่มกินทุกวัน
ทางผิวหนัง
ทางลมหายใจ
และรู้ไหมคะอาการที่มีผลจากสารเคมีและโลหะหนักมีอะไรบ้าง
หายใจติดขัด
แน่นหน้าอก
แสบจมูก
แสบตา
ชามือ ชาเท้า
มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท
ต่อมรับรสผิดปกติ
สุดท้ายอาจก่อให้เกิดมะเร็ง
แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะคะ
เธอไทยประกันชีวิตให้ตรวจมวลกาย ค่าโลหะหนัก และสารเคมีในเลือดฟรีที่โรงพยาบาลสิริเวชนะ เธอรู้หรือเปล่า
จริงเหรอ
จริง
ตรวจฟรีจริงเหรอ
จริง วันที่ 23 มิถุนายนนี้เวลาถึง 11:30 น.ยังไม่พอนะ มีอาหารว่างให้ฟรีและของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยฟรี
ๆว้าว
ไปกัน
ณ โรงพยาบาลสิริเวช
ประกันชีวิตยินดีต้อนรับคุณลูกค้าตรวจสุขภาพ
นี่เราจะพาลูกค้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับตรวจมวลกาย InBody
ค่ะสารเคมีในเลือดค่ะ
และ ครับผมแล้วช่วงท้ายก็จะมีคุณหมอมาให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
จะมีเรื่องโรคมะเร็งค่ะ เรื่องโรคร้ายแรงค่ะ
จากสถิติพบว่าหญิงไทย1 ใน 4 คนเป็นมะเร็ง มะเร็งทำให้คนไทยเสียชีวิตชั่วโมงละ 10 คน ต้องใช้เงินหลักล้านหลักหลายล้านบาทในการรักษาโรคมะเร็งไปนะ NCD
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องโรคร้ายแรงที่ไม่ติดต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเจาะลึกกันนะพบกับคุณหมอสิริเวชนะครับมาดูครับเราดูทั้งหมดกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเจาะเลือดนะครับ เพื่อที่จะหา ค่าสารโลหะหนักแล้วก็เคมีในเลือดนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่จะมาตรวจมวลกาย ตรวจหาสารเคมีในเลือด ตรวจโลหะหนักนะครับท่านได้รับขนมเบรกนะอย่างดีแล้วก็ของที่ระลึกจากไทยประกันชีวิตที่เตรียมรอให้ท่านอยู่ณวันนั้นนะครับ
แล้วพบกันนะคะ
วันที่ 23 มิถุนายน 2568
8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที
ค่ะ